สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายตอนเช้าวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 อากาศสดชื่นเย็นสบายนะคะ มีแสงแดด มื้อเช้านี่เป็นหมอกลงเลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศมันมีแดดเนาะ ไอน้ำที่มันอยู่ในดินหลาย มันก็เลยคล้ายๆ มันระเหยขึ้นไป คล้ายๆ ว่ามีหมอกนะคะ ลอยขึ้นมานะคะ ก็บ่งบอกถึงอากาศจะสดชื่นเย็นสบายนะคะ เริ่มต้นหลังจากปิดเทอมน้อยไป 4 มื้อ <laughs> ปิดเทอมน้อยไป 4 มื้อ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบสดชื่น หยังก็กระปรี้กระเปร่าในการไปทำงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุข อยู่บ้านหลายมื้อก็เหงาอยู่ดอกนะคะ แต่ว่าก็เฮ็ดเวียกอื่นๆ นี่หลายหลาย ไปเก็บเห็ดแหน่ ไปขุดจิหล่อแหน่ <laughs> ไปสับหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ โอ้ย สารพัดสารพัด หมกไก่ เอ้ย หมกหมูสู่ยายอีก โอ้ย นะคะ เวียกเวียกเวียก ก็เห็นโพสต์โพสต์หนึ่ง มื้อนี้ขออนุญาตเว้าเรื่องของพ่อแสงระวีกาญจน์นะคะ มันเป็นความรู้สึกปลาบปลื้มใจเด้ เว้าเรื่องหมอลำมาได้หลายเทื่อได้หลายครั้ง ก็ด้วยความฮักความแพง บัดนี้เฮาก็เห็นว่าทางพ่อแสงเพิ่นเคยมาบ้าน มาหาคุณครูอยู่บ้านนี่ สกลนคร บ้านหลังนี้ล่ะนะคะ เทื่อหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับมุกวรพงษ์อยู่กรุงเทพฯอีกเทื่อหนึ่ง ก็สร้างความประทับใจได้หลายครั้ง ตอนแรกบ่ทันได้รู้จักเพิ่นเด้ คุณครูเคยเฮ็ดคลิปของพ่อแสงครั้งแรกนี่คือตอนเห็นเพิ่นไปนั่งถ่าอยู่หน้าเวที แล้วก็ถือรูปของฮักแพง กราบอำลาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เอามาเฮ็ดคลิปอยู่ว่าผู้ชายคนนี้ พ่อคนนี้เป็นหยังคือฮักคือแพงน้องฮักแพงคักแท้นะคะ จริงๆ เฮาก็ฮักเฮาก็แพงอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปใกล้ชิดทุ่มเทขนาดนั้น ซึ่งพ่อแสงคือคนแรกๆ ที่เข้ามาฮักแพงน้องฮักแพงนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนเห็นนะคะ ก็แค่เอ๊ะ เอ๊ะ ในใจว่า เออ คนนี้เพิ่นเป็นผู้ใด จั่งได้มาดูแลเทคแคร์น้องขนาดนั้นนะคะ จนกระทั่งมีโอกาสได้มาเจอกันนะคะ มาเจอกันก็ได้ฮู้จักถึงความรู้สึกเพิ่น ได้คุยได้เว้าถึงนะคะ ได้คุยได้เว้าถึง ก็เห็นถึงจิตใจอันดีที่มีต่อน้อง รวมทั้งตัวคุณครูเองนะ รู้สึกว่าเพิ่นก็ฮักแพงคุณครูขึ้นมาคือกัน คนเฮาจะถืกใจกันจากการที่เฮามาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วมาเจอกันแล้วจะถืกใจกันนี่ มันก็จะเป็นไปได้ยาก ทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นก็ส่งภาพดีๆ ของฮักแพง ของมานะ หรือของไผก็แล้วแต่ที่เพิ่นไปเบิ่ง โดยเฉพาะภาพฮักแพง น่ารัก คลิปต่างๆ นะคะ คลิปต่างๆ ที่ได้มา มันก็ส่งมาให้คุณครูเบิ่งพร้อมๆ กันกับเทิงเวทีเลย ถ่ายเสร็จปุ๊บส่งปั๊บ ถ่ายเสร็จปุ๊บส่งปั๊บเลยนะ ก็ดึกๆ ดื่นๆ ก็ยังเบิ่งนำกันอยู่ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันว่าพ่อแสงนี่เพิ่นมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณครูกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เห็นอีกโพสต์นี่ อันนี้บ่แม่นโพสต์ครั้งแรกของพ่อแสงที่แฮชแท็กครูมุกครูแมวเหมียวที่บอกว่าขอบคุณที่ให้วิชา จริงๆ ก็บ่ได้ให้อิหยังเพิ่นหลายดอก แค่แนะแนวเทคนิควิธีการเล็กๆ น้อยๆ พ่อแสงเก่งหลายกว่าค่ะ ที่จะเอาไปต่อยอด แต่ว่าเพิ่นว่าที่จริงผมน่ะเรียนมาหลายคนหลายครั้งแล้ว เพิ่นบ่เข้าใจ คุณครูมาสอนบัดคือเข้าใจง่าย คือเฮ็ดได้ ก็ถือว่า เป็นความรู้สึกดี สมกับเป็นอาชีพครูนะคะ <laughs> ที่บอก ที่แนะนำเพิ่น และเฮ็ดให้เพิ่นได้เติบโต มีช่อง เดี๋ยวนี้ช่องเพิ่นใหญ่กว่าของครูเด้นะคะ ช่องใน บ่ว่าจะเป็นทางเพจ บ่ว่าจะเป็นยูทูบอย่างต่างๆ ก็ถือว่า ก็บ่ได้คิดมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเพิ่นเติบโตกว่าเฮาเด้ แต่เฮามีความรู้สึกดีด้วยซ้ำไปว่าเพิ่นเอาไปต่อยอดแล้วเพิ่นเติบโตนะคะ ก็ขอบคุณมายังครูมุกครูแมวเหมียว เฮาก็รู้สึกอิหยังก็หัวใจฟูเนาะค่ะ จริงๆ ก็สอนคนมาหลายค่ะ พ่อแสงบอกคนมาหลายเยอะแยะ บางคนนี่ถึงขั้นมาดราม่าให้เฮาก็มี <laughs> เพิ่นดังแล้วนี่ ดราม่ามาให้ก็มี มาอยู่ในช่อง เวลาครูไลฟ์สด มาฝากช่อง ฝากช่อง เฮาฝากไปฝากมา กลายเป็นคนมาดราม่าเฮาก็มีนะ พ่อแม่เอฟซีคนเก่าๆ นี่สิฮู้จักว่ามีไผแหน่ <laughs> แล้วบางคนก็ไปนู่นนี่ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเพิ่นเติบโตแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็อาจจะลืมเฮา ก็มันเหมือนหลายๆ คน <laughs> แต่ว่าเฮาก็อยากลืมหรือบ่ลืมก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮามีหน้าที่บ่ได้หวงวิชา ก็บ่งบอกแล้วก็บ่งบอกถึงวิชาที่เฮาทำอยู่แล้วว่ามีอาชีพเป็นครู ให้ความรู้ให้วิชาคนอื่น เฮาก็ภูมิใจ ถือว่าเพิ่นเติบโตไป ก็ขอบคุณพ่อแสงนะคะ ที่ยังนึกถึงเฮา จริงๆ บ่ได้สอนหยังพ่อแสงหลาย แต่พ่อแสงมีความรู้ความสามารถ มีความพยายามหลาย มีฮอดโดรน ครูบ่มีโดรนเด้ <laughs> มีแค่โทรศัพท์เครื่องน้อยๆ เครื่องหนึ่ง แต่พ่อแสงนี่ลงทุน ถือว่าเป็นนักเรียนที่น่าสอน เป็นนักเรียนที่แบบมีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ถึงมื้อนี้แล้วนะคะ ถือว่ามาถูกทางพ่อแสงนะคะ เฮามักเบิ่งหมอลำ เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปกับหมอลำ แม้กระทั่งการเปลี่ยนชื่อช่อง การลงคลิป ลงนั่นลงนี่แบบใดแบบใดนะคะ ถือว่าพ่อแสงก็สุดยอดนะคะ ติดตามผลงานพ่อแสงทุกๆ คลิป ทุกๆ ภาพ ทุกๆ กิจกรรมที่พ่อแสงเฮ็ดนะคะ ก็ให้พ่อแสงดังๆ ปังๆ แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงเฮา แล้วก็อยู่กับวงการหมอลำ ให้เฮาได้เบิ่งได้แยงไปนำกันเรื่อยๆ นะคะ มื้อนี้อาจจะนอกเรื่องกับหมอลำ โอ้ย มื้อคืนนี่ต้องไปเบิ่งว่ากิจกรรมงานวันเกิดเบิร์ธเดย์ของอุ๋งอิ๋ง ก็ถือว่าจัดได้ดี สุดยอด รวมหมอลำเกือบทุกวงในภาคอีสานของเฮานี่เนาะค่ะ มาอยู่บนเวทีเดียวกัน กันตาฮักตาแพงป๊าดนะคะ สุขสันต์วันเกิดอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกันเด้อหล่าเด้อ 19 ปี เป็น 19 ปีที่ทรงคุณค่า คนฮักคนแพงหลาย เป็นคนดัง เป็นคนปัง ก็ให้เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะคะ รวมทั้งศิลปินคนอื่นๆ นำค่ะ ทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อน ไปทำงาน โชคดีมีชัย มีความสุข สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
คำกะเท่าสองคำกะเท่าเว้ามากะสูงจังใดมันยังบ่คุณทางคุณเว้าพื้นตานาย บอกให้รู้เด้อถึงเท่ากะมีหัวใจ เท่านอกแต่เนื้อแน่นในจับได้บายได้ร่างกายยังอุ่น บ่แม่นทางเลือกของไผให้มาก้าวผ่าน เท่านี้ย้อนว่าเกิดนานแต่สังขารสันดานวัยรุ่น มาตัวเอาโลดมาตัวผู้เฒ่าเอาบุญ ยังเหลืออยู่หลายเด้อมูล ยังบ่ได้ปันให้ไผ เป็นโสดยามเฒ่าเว้าหลายอยากอายลูกหลานอยู่ดนจนว่าขึ้นคานไทยบ้านยังมาเว้าใส่ อยากนำเทสู ผู้ใดสิบ่อยากได้ เข้ามาแล้วเขาก็ไป ผู้เฒ่าเหงาใจคือเก่า บ่สวงบ่สางใจห่างใจพังมุนเพ คิดแล้วมาเหลือใจเด เดียวได้บันปลายว่างเปล่า มาตุ่มมาอ้อยมาอ้อยเอาแม่ผู้เฒ่า มาเคียงคู่กายคลายเหงา ผู้เฒ่าจริงจังจริงใจ เป็นโสดยามเฒ่าเว้าหลายอยากอายลูกหลานอยู่ดนจนว่าขึ้นคานไทยบ้านยังมาเว้าใส่ อยากนำเทสู ผู้ใดสิบ่อยากได้ เข้ามาแล้วเขาก็ไป ผู้เฒ่าเหงาใจคือเก่า บ่สวงบ่สางใจห่างใจพังมุนเพ คิดแล้วมาเหลือใจเด เดียวได้บันปลายว่างเปล่า มาตุ่มมาอ้อยมาอ้อยเอาแม่ผู้เฒ่า มาเคียงคู่กายคลายเหงา ผู้เฒ่าจริงจังจริงใจ